สวัสดี ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องผึ้งน้อยในต่างแดน เดี๋ยวจังหน่อย ค่อยสิไปกินข้าวค่อยหิวข้าวค่อยหิวข้าวพี่น้องบ่อันกำลังสิเที่ยงแดดก็ร้อนร้อน กินข้าวแล้วค่อยก็สิไป ได้ไปตรวจสอบรังผึ้งไปเยี่ยมชมรังผึ้งอีกมื้อนี้นะ เดี๋ยวเรา ไปติดตามกันในช่องต่อไปนะพี่น้องเนาะ หลังจากเราทักทายไปแล้ว ก็มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งว่ามากินข้าวอยู่ไสมื้อนี้เอ้ย กลางธรรมชาติอันสวยงามข่อยได้หยังกินเบิ่ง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 พายเบิ่งใกล้ๆ โอ้ยหอมคักหอมแน่ มันหอมหลาย สิ่งที่เราต้องเตรียมเพื่อไปเยี่ยมชม ใส่เห็นบ่ใส่จังซี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่ขอใส่จังซี่ ปิดฝา มาเปิดออกเปิดฝามันออกพี่น้องให้เป็นจังซี่ พามาติดขอบสนามเลย เอาล่ะพลาสติกที่ว่ากันนางพญาเข้าไปสองกันบัดนี้สั่นเพิงออกกันบ่ พ่นควันพ่นควัน ให้เพิงลงไปในหู เพื่อเราจะได้ขูดไข่ขี้ผึ้งนะพี่น้องเห็นบ่เราต้องขูดออก ต้องขูดออกแบบนี้ ต้องเฮ็ดทุกหลังนะพี่น้องต้องขูดออก ใส่เหล็กงัด ด้านหน้าและด้านหลัง ยกขึ้นมาเบิ่งพี่น้องยกขึ้นมาเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่น้ำผึ้ง แบบนี้ก็คือ มันเพาะผึ้งตัวเมีย หูบ่ใหญ่บ่ตูนเป็นผึ้งตัวเมีย อ่าขอยเห็นผึ้งตัวผู้แล้วการเพาะผึ้งตัวผู้เป็นจั่งใดเบิ่งได้พี่น้องนี่ มันเป็นหูอันพ่นขึ้นมาโพบเพเวมีนางพญาตัวเดียวต่อหนึ่งหางนะพี่น้องเด้อเอามาตรวจสอบเบิ่งว่ามันจะลักเฮ็ดผึ้งนางพญาบ่ ทุกแผงเราต้องเบิ่งทั้งหน้าและทั้งหลังเบิ่งสองด้าน มันสิฟักนางพญาตัวใหม่ตอนใดติ ตอนที่หนึ่งนางพญาตัวเก่ามันหนี หรือมันตาย จั่งซี้ เห็นบ่เห็นบ่ผึ้งนางพญานี่เห็นบ่โอ้ยหลายหลาย ปานนั้นน้ำหวานนี่โอ้ย สุดยอดเลย ปีนี้เบิ่งเราสิได้จักกิโล ใกล้ชิดเลยนะพี่น้องเนี่ย เราติดตามแบบใกล้ชิดเลยเนี่ยโอ้ย พ่นควันนะพี่น้อง ฉีดพ่นควัน แล้วก็ใส่แผงกั้นระหว่างชั้นหนึ่งและชั้นสองชั้นสองขึ้นมาปิดพ่อแม่พี่น้อง ปั๊บ เปิดดูชั้นสองว่า น้ำหวานมันไปฮอดไสละ อืมคุณนะพี่น้องเด้อเด้อ เห็นว่าน้ำหวานเหยียบมงๆอยู่ นี่ล่ะทางนี้อุ้ย อุ้ย แต่แซมให้ตองเฮาบ่สีดพ่นควันให้พี่น้อง เพราะหยังติ ควันมันจะไปถึงน้ำหวานมันสิคิ้วพ่อพี่น้อง ตัวบันทึกว่าเป็นยังไงยังไงลงวันที่เรียบร้อย ฟ้า เอาก้อนหินทับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเนาะพักกันไปเยี่ยมชมผลอยู่ดีๆ ฮัง เพิง มันมีมันมีสมาชิกอยู่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงมันหนี มันอยู่หัวหน้าเขาเรียกว่าว่า อัน ถ้าไปหายางเบิงด้วยว่าสันถ้ามันจับนกกกใหม่ว่าสัน ก็เลยไปหายางเบิงเห็นอีหลี มาได้นี่สิพากันจับด้วยพี่น้องสิพากันจับอันเอามันไปจับอยู่กกไม้ มึงถ้าบอกวิธีการนะไปข่อยเสียวกันยังไงนะพี่น้องเด้อ โปรดติดตามว่ามันสิเสียว ขนาดใดมันอยู่ทั้งกบแอปเปิล ถ้าเบิ่งว่า เฮาสิเฮ็ดจังใดเฮาสิจับมันได้ถ้าเบิ่ง เบิ่งเด้อติดตามห้ามพลาด เห็นว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมกาคุ ไม้สาวแล้วพี่น้องเด้อ แล้วก็ทรายยาง เฮาสิน้ำเฮาหยังติ เฮ็ดคือน้ำฝนนี่พี่น้องเห็นบ่เฮ็ดตัวมันตัวมันว่าฝนตก นี่คือเทคนิคการจับเด้อพี่น้องเด้อ เราอย่างหนึ่งมันจะบ่ได้บิน เรามันจะเอาง่าย เด็ดขาด เฮ้ยเอาไปพี่น้องเป็นไงเป็นไง เป็นไง เฮ้ยเอากระสอบปิดห้องนี่เดี๋ยวมันเทลง เห็นบ่ นี่ล่ะ เฮ้ย เป็นไง ไปบ่เป็นเลยถือกน้ำ ว่าพี่น้องอันนี้คือเป็นเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชม